เห็นครั้งแรกก็อยากอยู่ที่นี่แล้ว โครงการนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านท่ามะโอ ตำบลขัวมุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ห่างจากเซเว่นดอนแก้วเพียง หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและอีก หนึ่ง ห้องรับแขกค่ะ พร้อมกับนะคะโรงจอดรถได้ถึง สอง คันเลยล่ะค่ะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรเลยนะคะ หน้าบ้านของเขาถูกออกแบบให้มีพื้นที่กว้างค่ะ สามารถเดินชมบ้านได้ทั่วบ้านเลย พาทุกท่านมาชมข้างบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้างบ้านเนี่ยถูกตกแต่งด้วยสนามหญ้าค่ะ มีทางเดินเท้าให้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เข้ามาชมข้างในกันบ้างค่ะ เปิดเข้ามาเราจะพบกับตัวในบ้านนะคะ ที่มีห้องโถงที่กว้างมากๆเลยค่ะ พามาดูห้องแรกกันค่ะ ห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องครัวของเขานะคะ เรามาจ้าเอกกันที่ห้อง master room กันบ้างค่ะ ห้อง master room เนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่มุมหน้าบ้านสุดเลยนะคะ มีประตูอยู่สองบานค่ะ เป็นบานกระจกแล้วก็เป็นบานไม้นะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ วันนี้ทางทีมงานมีรูปภาพมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ หากท่านใดสนใจตัวบ้านเป็นพิเศษสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ